จงจดจำพลังอำนาจที่มีมาแต่กำเนิดของพวกคุณเองให้จงได้ และปล่อยให้มันนำพาความรักความเชื่อมั่นมาสู่คุณ ช่วงเวลาใดที่ไม่ควรใช้โทรจิต ประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือ ณ ขณะนี้โลกได้เข้ามาถึงระนาบของพลังงานที่เอื้ออำนวยต่อการสื่อสารทางโทรจิตแล้ว ซึ่งชาวโลกทุกๆคนต่างก็มีความสามารถในการสื่อสารจากจิตวิญญาณไปสู่จิตวิญญาณด้วยกันมาตั้งแต่กำเนิดแล้ว เพราะมันเป็นส่วนประกอบอย่างหนึ่งของจิตวิญญาณนั่นเอง ด้วยเหตุที่ระดับความถี่ของโลกสูงขึ้นเรื่อยๆ จึงทำให้การสื่อสารชนิดนี้เปิดขึ้นเร็วกว่าแต่ก่อนมาก อย่างไรก็ตาม หากพวกคุณคนใดยังไม่สามารถทำได้ในตอนนี้ ก็อย่าเพิ่งท้อใจ เพราะมันจะเกิดขึ้นเองเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมสำหรับคุณ และจงระวังความรู้สึกอยากให้ดีๆ เช่น อยากจะสื่อสารกับบุคคลอันเป็นที่รักที่อยู่ในแดนสุขาวดีให้ได้เร็วๆ เป็นต้น เพราะนั่นจะเป็นการสร้างพลังงานที่จะไปขัดขวาง ทำให้ความสามารถในการสื่อสารวิธีนี้ล่าช้าออกไปได้ พวกคุณจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตระหนักอยู่เสมอว่า ไม่ใช่จะมีแต่รูปธรรมชีวิตแห่งแสงสว่าง หรือบุคคลอันเป็นที่รักในโลกแห่งจิตวิญญาณ หรือคู่รู้ผู้รู้แจ้งแล้ว หรือสมาชิกของอารยธรรมที่ยังมีกายเนื้ออยู่ ที่มีวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณที่สูงมากแล้วเท่านั้น ที่อยากจะสื่อสารกับพวกคุณ เพราะพวกรูปธรรมชีวิตแห่งความมืดทั้งหลาย ก็มีความหื่นกระหายที่จะสื่อสารข้อความอันเป็นเท็จของพวกเขามาถึงพวกคุณด้วยเช่นกัน เพื่อขัดขวางไม่ให้พวกเขาทำแบบนั้นได้ พวกคุณจงร้องขอการปกป้องจากแสงแห่งเบื้องบนเถิด จงเรียกหาเฉพาะเจาะจงที่รูปธรรมชีวิตแห่งแสงสว่าง ให้มาติดต่อสื่อสารกับพวกคุณเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่าพวกคุณได้ร้องขอการปกป้องไปแล้ว ได้รับการปกป้องแล้วด้วยวิธีการดังกล่าวก็ตาม แต่พวกคุณก็จะต้องมีการกระทำที่สอดคล้องกันไปด้วย นั่นคือ หากช่วงเวลาใดที่พวกคุณกำลังเหนื่อยล้า หรือป่วยไข้ไม่สบายอยู่ หรือกำลังถูกรุมเร้าด้วยความกังวลใจถึงใครบางคน หรือถึงบางสิ่งบางอย่างอยู่ หรือกำลังอยู่ในสภาวะแห่งความเครียดรูปแบบใดก็ตาม อย่าพยายามสื่อสารทางโทรจิตอย่างเด็ดขาด เพราะหากพวกคุณทำเช่นนั้น ก็จะเป็นการเชื้อเชิญให้รูปธรรมชีวิตชั้นต่ำทั้งหลายเข้ามาหาพวกคุณ เพราะระดับพลังงานของพวกคุณณขณะนั้น ต่ำเกินกว่าที่จะสื่อสารไปถึงรูปธรรมชีวิตชั้นสูง แห่งแสงสว่างที่มีระดับความสั่นสะเทือนสูงกว่าได้ ซึ่งจะทำให้ผู้ที่เริ่มต้นใหม่ ยังไม่มีประสบการณ์อาจจะเกิดความสับสนขึ้นได้ ความสับสนที่ว่านี้ก็เป็นความเครียดอีกรูปแบบหนึ่งที่มีระดับความสั่นสะเทือนต่ำด้วย ดังนั้นจงจดจำพลังอำนาจที่มีมาแต่กำเนิดของพวกคุณให้ได้ ปล่อยให้พวกมันนำพาความรักและความเชื่อมั่นมาสู่คุณ อีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้พวกคุณเข้าถึงรูปธรรมชีวิตชั้นต่ำๆอย่างแน่นอนนั่นคือ ความรู้สึกของการมีอัตตาตัวตนสูง เพราะความมีอัตตาตัวตนจะประกอบไปด้วยขั้วของพลังงานที่เข้ากันไม่ได้กับแสงสว่าง ในขณะที่ความอ่อนน้อมถ่อมตนและความรู้สึกขอบคุณ กลับมีระดับความสั่นสะเทือนของแสงสว่างอยู่แล้ว ขอให้พวกคุณรู้ว่า แสงสว่างที่แผ่กระจายออกมาจากผู้ที่กำลังสื่อสารทางโทรจิตอยู่นั้น จะสั่นสะเทือน สะท้อนอยู่ในหัวใจของผู้สื่อสารด้วย ซึ่งพวกพลังงานของรูปธรรมชีวิตชั้นต่ำ จะทำตัวเหมือนเป็นตัวต่อต้าน หรือตัวยับยั้ง และสกัดกั้นให้คุณหยุดการสื่อสารนั้น ดังนั้นหากพวกคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จในการสื่อสารด้วยวิธีนี้เหมือนคนอื่นๆ การฝึกฝนจะช่วยให้ขีดความสามารถในการแยกแยะของพวกคุณค่อยๆละเอียดยิ่งขึ้น ทำให้คุณรับรู้ได้ว่าความสั่นสะเทือนชนิดไหนเป็นของฝ่ายแสงสว่างหรือของฝ่ายมืด รวมไปถึงขีดความสามารถในการสื่อสารของพวกคุณก็จะค่อยๆชัดเจนแจ่มแจ้งขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย ดังนั้นพวกคุณคนใดที่รู้ตัวว่าเป็นนักรบแห่งแสงสว่างคนหนึ่ง ก็จงรู้ไว้ว่าคุณสามารถทำให้ฝูงชนผู้ที่เป็นจุดกำเนิดของแสงสว่างทั้งหลาย ที่ไม่รู้ตัวได้รู้ว่าสิ่งที่พวกเขากำลังทำนั้นเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้มาถึงจุดที่ล่วงพ้นขอบเขตของการเป็นผู้กระจ่างแจ้งแล้ว เพราะพวกคุณสามารถขับไล่ความรู้สึกด้านลบ หรือพลังงานฝ่ายมืด นั่นก็คือความสิ้นหวัง โดยเพียงแค่คุณได้แสดงถึงความเป็นตัวตนของคุณ ความเข้มแข็งของพวกคุณออกมาให้พวกเขาได้เห็น เท่านั้นเอง พวกเราไม่ได้ว่าให้คุณไปเทศนาสั่งสอนพวกเขา หรือไปทำให้พวกเขาเปลี่ยนศาสนานะ พวกเราหมายถึงให้พวกคุณดำเนินชีวิตด้วยความมีจิตวิญญาณที่สว่างไสวเรืองรอง แล้วพลังงานแห่งความเบิกบาน ความมั่นใจของพวกคุณ จะไปสร้างความสั่นสะเทือนที่ส่งผลดีให้กับทุกๆคนที่อยู่รอบๆข้างของพวกคุณได้เองโดยอัตโนมัติ ดังนั้นจงปล่อยให้แสงสว่างของพวกคุณเปล่งประกายออกมามากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่มีความหมายมากที่สุด เป็นวิธีการที่จะทำให้ภารกิจสามารถเสร็จสิ้นและลุล่วงไปได้มากอีกด้วย อย่างไรก็ตาม โปรดอย่าคิดว่าพวกคุณควรจะเก็บงำความรู้ของพวกคุณเอาไว้เพียงลำพัง แต่พวกคุณรู้ว่าสมาชิกคนใดในครอบครัว เพื่อนของคุณ เพื่อนร่วมงานคนใดที่ต่อต้านในสิ่งที่ไม่ตรงกับความคิดและความเชื่อของพวกเขาแล้วก็ จงเคารพในสิทธิอันนั้นของพวกเขา จงรู้ไว้ว่าพวกเขายังมีโอกาสอื่นๆที่จะได้เห็นความจริงนี้ เป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้ที่แสวงหาสัจธรรมของชีวิตทั้งหลาย ที่จะมีใครสักคนนำประสบการณ์ของการหยั่งรู้ และนำข้อพิสูจน์ในความผิดพลาดของอะไรบางอย่างมาแบ่งปัน พิจารณาร่วมกัน ดังนั้นเมื่อใด ที่มีคนเปิดใจ แสดงท่าทีว่า อยากจะสนทนาด้วย ก็จงแบ่งปันให้พวกเขาได้รับรู้มากที่สุดเท่าที่พวกเขาจะรับได้ หากพวกเขามีท่าทีสนอกสนใจเป็นอย่างมาก ก็จงปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ที่เจริญงอกงามเต็มที่ต่อไปในวันข้างหน้าให้พวกเขา เพื่อให้ความคิดและจิตใจของผู้คนได้เปิดมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะณขณะนี้แสงสว่างบนโลกได้เพิ่มระดับความเข้มข้นสูงมากขึ้นกว่าแต่ก่อน และมากเกินกว่าที่พวกคุณจะสามารถรับรู้ได้ด้วยสติสัมปชัญญะตามปกติแล้ว ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ